สิ่งแรกที่น้องๆต้องทราบไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือกรรมการค่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้มองหาคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดหรือว่ามีประสบการณ์เยอะที่สุดนะคะ แต่กรรมการจะมองหาคนที่เหมาะสมที่สุดกับแบรนด์ของสายการบินค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะ หน้าที่ของเราก็คือต้องไปเป็น brand ambassador ให้กับสายการบินนั้น เราจะต้องเข้าไปเป็นตัวแทนในการแสดงถึงเอกลักษณ์ ในการแสดงถึงมาตรฐานต่างๆ ให้กับสายการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กรรมการคัดเลือกอะค่ะ เขาจะไม่ได้ดูแค่เฉพาะที่หน้าตาอย่างเดียว หรือว่าดูที่ทักษะภาษาอังกฤษอย่างเดียว กรรมการไม่สามารถดูคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วตัดสินว่าคนคนนั้นสามารถทำงานให้กับเขาได้ด้วยองค์ประกอบแค่ด้านเดียวนะคะ ซึ่งพี่จุ๋มเนี่ยรู้นะคะว่าน้องหลายคนเนี่ยกำลังพยายามอยู่อย่างเต็มที่เลย แต่ก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ในการลงสนามของเราได้ และทำให้เราพลาดโอกาสตรงนั้นไป พี่จุ๋มเลยตัดสินใจทำคอร์ส Airline Ambassador Blueprint เพื่อสอนแบบ step by step เดี๋ยวถ้าสนใจนะคะ ดูได้ที่ลิงก์ใน description box หรือลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ